بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตาความปราณี จากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการ หน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องครับ ในขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ อย่าเพลินกับ เรื่องของดุนยา มันเป็นที่เพาะปลูกหาเสบียงไปในวันอาคิเราะห์ ถ้าเราเพลินกับดุนยาเนี่ย เราเพาะปลูกเสบียงในดุนยาเพื่อไปอาคิเราะห์เสบียงเหล่านั้นเราอาจจะไม่ได้เนียดในเรื่องราวของอาคิเราะห์เลย นะ เพราะว่าอัลลอฮ์สร้างเรามานี่มีประเด็นเดียวลิยะบูดูน เพื่อให้เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ ไองานในดุนยาเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นงานอาคิเราะห์ได้ไหมได้ ท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็ตาม เลี้ยงแพะเลี้ยงงัวทำเกษตร นะครับเป็นอาชีพโน้นอาชีพนี้หรือรับเงินเดือนข้าราชการเราก็สามารถในการที่จะเนียดดุนยาให้เป็นอาคิเราะห์ได้หมดเลย นั่นคือลิยะบูดูนความหมายอันนี้คำว่าลิยะบูดูนนั้นไม่ใช่นั่งจับเจ้าอยู่ที่มัสยิดอย่างเดียวและไม่รับรู้ในเรื่องราวของอาคิเราะห์ ผมถามพี่น้องว่า แผ่นดินของอัลลอฮ์ที่สร้างให้เรามามีถิ่นฐานบ้านช่องอยู่บนแผ่นดินของอัลลอฮ์เนี่ย อัลลอฮ์ต้องการให้มุสลิม ดูแลหรือให้กาเฟรดูแล เราอย่าเป็นบุคคลที่รับรู้เรื่องอาคิเราะห์อย่างเดียวและไม่รับรู้เรื่องดุนยาอันนี้ไม่ใช่อิสลามนะพี่น้อง หรือรับรู้เรื่องดุนยาอย่างเดียวไม่รับรู้เรื่องราวของอาคิเราะห์ก็ไม่ใช่อิสลามเหมือนกัน นะครับต้องแก่งทั้งดุนยาและก็แก่งทั้งอาคิเราะห์ และจะต้องแบ่งเวลาเรียนรู้ หาความเข้าใจในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์เราจะใช้ชีวิตในดุนยาในสภาพที่ดุนยาไม่ได้ทำให้เราเพลิดเพลินจนกระทั่งลืมการระลึกถึงอัลลอฮ์เลยพี่น้องเพราะฉะนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮะ วันตันซุรนัฟซุมมากอดดามัตลิกอด โอ้บรรดากลุ่มชนที่อีมานแล้วทั้งหลาย ถ้าเราเป็นคนที่อ่านกุรอานเป็นนิจศีลเนี่ย ท่านจะต้องสะดุ้งและหยุดคิด ทำไมต้องสะดุ้งและหยุดคิด ก็ที่อัลลอฮ์เรียกเนี่ยไม่ได้เรียกนาส ไม่ได้เรียกมนุษย์ทั้งโลกเรียกเฉพาะคนที่อีหม่านแล้ว ถ้าเราอีหม่านแล้วต้องสดับรับฟังต้องหยุด เพราะผู้เรียกนั้นยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นคนสร้างฟ้าสร้างแผ่นดิน สร้างปัจจัยยังชีพเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับบ่าวของพระองค์ที่พระองค์สร้างมานี่แหละ วัตตะกุลลอฮ์ จงใช้ชีวิตในสภาพที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ นะ วันตันซุร นัฟซุมมากอดดามัตลิกอด ชีวิตหนึ่งนั้น จงพินิจพิจารณาถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วเพื่อ อาคิเราะห์ พี่น้องครับ ในกุรอานเนี่ย มีมากมายหลายที่ ในหะดีษก็มีมากมายหลายที่ ไอ้คำที่ว่าอาคิเราะห์ใช้คำลีกอด แสดงว่าพรุ่งนี้จะเกิดแล้วนะระวังตัวนะ ที่อัลลอฮ์ใช้ในกุรอานว่า God ลีกอดันลีกอเดน เพื่อให้เราระมัดระวัง ว่าอาคิเราะห์เนี่ย ที่จะเป็นประโยชน์กับเรานั้นมีอามันอิบาดะห์อะไรบ้าง นี่คือคำเตือนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้น ฟะมัน ซะกะรัลลอฮะ ฟีฮาลิซิฮะติฮิ วะรอคออิฮิ ใครก็ตาม ระลึกถึงอัลลอฮ์ ในขณะที่สุขภาพดี และก็ยามผาสุกไม่เคยลืมอัลลอฮ์เลยสรุปง่ายๆทุกสถานการณ์ในการดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยาบ่าวคนนี้ไม่เคยลืมอัลลอฮ์เลย จะสอบจะโดนบาลาอย่างแสนสาหัสจะได้รับเนียมัตมากมายก่ายกองก็ไม่เคยลืมอัลลอฮ์ คนได้รับเนียมัตมากมายก่ายกองและไม่ลืมอัลลอฮ์ในคนประเภทไหน คนที่อัลลอฮ์ได้หยิบยื่นให้กับเขาในดุนยานี้และก็เขาหยิบยื่นให้กับองค์กรที่ทำงานศาสนา หยิบยื่นให้กับเด็กกำพร้า คนยากไร้คนยากจนเด็กเรียนดีที่โรงเรียนรับเลี้ยงดูอยู่อย่างกับ โรงเรียนของ New TM เนี่ยนะครับ ที่สร้างเสร็จแล้วแล้วก็ เหลือห้องพักที่กำลังจะเสร็จนั่นแหละเวลาอัลลอฮ์ให้กับเราถ้าเราเป็นคนที่กระจายศาสนาก็จะหยิบยื่นให้กับ องค์กรที่ทำงานศาสนาไปด้วย นะครับ ฉะนั้นบุคคลที่ ระลึกถึงอัลลอฮ์ ในขณะที่สุขภาพดี ไม่เจ็บไม่ไข้เงินทองมากมายก่ายกองไม่เคยนอนโรงพยาบาลเลยให้อัลลอฮ์ใช้ไป ใช้ให้อัลลอฮ์ก็คือบริจาคให้กับองค์กรต่างๆที่ทำงานศาสนา นะครับถ้าท่านเป็นอย่างนี้ วัสตะอัดดะฮีนะอิซัลลิลิกาอิลลาฮิบินเมา ท่านก็เตรียมการในขณะที่จะไปพบกับอัลลอฮ์ในขณะที่จะตาย และหลังจากตายแล้ว นะ ซะกะเราะฮุลลอฮุอินดะฮาซิสซะดาอิดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะคิดถึงเขา ในขณะที่วิกฤตเกิดขึ้นกับตัวเขาและครอบครัวของเขา ถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว ฟะกานะมะอะฮูฟีฮาอัลลอฮ์ก็จะอยู่ร่วมกับเขาในขณะที่เกิดวิกฤต วะลาตอฟะบิฮีและก็สงสารเขา วะอาอานะฮูและก็ให้การช่วยเหลือเขานี่คือสิ่งที่พี่น้องทุกคนจะต้องรับรู้และก็จะต้องตระหนักวะตะวัลลาฮูและอัลลอฮ์จะคุ้มครองเขา วะซะบะตะฮูอะลาอะลัตเตาฮีด วะลากิยะฮูวะฮุวะอันฮุรอดิน และ พี่น้องครับ เขาจะมีความมั่นคง ในหัวใจของเขาในเรื่องการยึดมั่นต่ออัลลอฮ์องเดียว ฟา ลากียาฮูวะฮุวะอันฮุรอเดน เขาจะไปพบกับอัลลอฮ์โดยที่อัลลอฮ์นั้นยินดีต่อบ่าวคนนี้ เพราะอะไรครับ เขาไม่เคยลืมอัลลอฮ์ ทุกสถานการณ์ เมื่อไม่เคยลืมอัลลอฮ์ทุกสถานการณ์อัลลอฮ์ก็จะไม่ลืมเขาทุกสถานการณ์เช่นเดียวกัน ฉะนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ว่ามัน นาซียัลลอฮะ ฟีฮาลิซิฮะติฮิ วะรอคออิฮิ ใคร ที่เขาลืมอัลลอฮ์ ในสภาพที่เขามีความสุข สมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์ให้ วะลัมยัสตะอิดดะฮีนะอิซิน ลิลิกออิฮิ และเขาไม่เตรียมการในขณะนั้น ในขณะไหนในขณะที่สุขภาพสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่เคยเตรียมการในการที่จะพบอัลลอฮ์เลย คำตอบก็ตรงกันข้าม นาซียะฮุลลอฮุฟีฮาซิสดาอิน อัลลอฮ์ก็จะลืมเขาในขณะที่เกิดวิกฤต และมนุษย์ทุกผู้ทุกนามเนี่ย จะระลึกถึงอัลลอฮ์ตอนไหน ส่วนใหญ่เลย90%จะคิดถึงอัลลอฮ์ในขณะที่เกิดวิกฤต แต่ทำไมดีๆเราไม่คิดถึงอัลลอฮ์ ก็เนื่องจากว่าในขณะที่ร่ำรวยที่เขาไม่คิดถึงอัลลอฮ์นั้น เขาใช้ทรัพย์สมบัติที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มา กับเรื่องราวที่ไร้สาระ คือเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์กับอาคิเราะห์เลยแต่เวลาหมดเงินหมดทองป่วยเมื่อไหร่ กำลังนั้นจะคิดถึงอัลลอฮ์ทันที อัลลอฮ์ตอบแทนให้ไหม ถ้าวิญญาณของเขายังไม่เลื่อนออกจากร่างอัลลอฮ์ให้เลยครับฉะนั้นบุคคลที่ไม่เตรียมการ ในขณะที่สุขภาพดี และก็ ลืมอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะลืมเขา ในขณะที่วิกฤตเกิดขึ้นกับตัวเขาและครอบครัวของเขาหนักๆบิมะนาความหมายก็คืออันนะฮูอะรอดอันฮูวะอะห์มะละฮูอัลลอฮ์ก็ผินหลังให้กับเขาและเพิกเฉยเขาโดยไม่รับรู้อะไรเลยอินชาอัลลอฮ์ โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.